กระเป๋าเดินทาง Suissewin รุ่น T ศูนย์ ห้าศูนย์ ออกแบบมาเพื่อความทนทาน และความสะดวกในการใช้งาน เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการกระเป๋าแข็งแรง น้ำหนักเบา และลากลื่นไม่สะดุด ผลิตจากวัสดุที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและป้องกันแรงกระแทก พร้อมตะขอหน้าสำหรับคล่องสัมภาระ ใช้งานคล่องตัวทุกทริป กระเป๋าเดินทางรุ่นนี้ทำจากวัสดุ เอ บี เอส กับ พี ซี ให้ความแข็งแรง ทนแรงกระแทก มีเข้ามุมเสริมป้องกันเพิ่มความทนทาน มีตะขอหน้าสำหรับคล่องสัมภาระ ช่วยเพิ่มพื้นที่พกพาและใช้งานสะดวก ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ลากลื่นแม้บนพื้นขรุขระ รองรับน้ำหนักได้ดี ส่วนคันชักเป็นโครงอลูมิเนียม แข็งแรง จับถนัดมือ และปรับระดับง่าย ภายในบุด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์ พร้อมช่องเก็บของ ช่วยจัดสัมภาระให้เป็นระเบียบในทุกขนาดอีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ